จะเป็นยังไงถ้าฆาตกรต่อเนื่องเข้าสิงตุ๊กตาเด็กเล่นทำให้ต้องเกิดเหตุฆาตกรรมซ้ำสอง สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่องแค้นฝังหุ่นภาคที่หนึ่งหากใครพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เปิดเรื่องมาชาลส์เลฆาตกรต่อเนื่องกำลังวิ่งหนีการไล่ล่าของตำรวจไมค์นอริสผู้เก่งกาจด้านปืน และเขากำลังไล่หวดไล่บี้กันอยู่ แต่ชาลส์นั้นก็โดนยิงเป็นดอกหนึ่งอื้อหือจิ้มไป โอ้ยเจ็บขาเว้ย กูวิ่งเพ่นก่อนเนอะ เมื่อกูรู้ว่ากูสู้ไม่ได้ กูก็ต้องกบดานในร้านของเล่นติ๊กต็อกของเมืองนี้ก่อนนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะไอ้ดอก เมื่อตอนเด็กชาวมันไม่เคยเล่นซ่อนแอบ มันก็เลยโดนหาเจอแล้วโดนยิง โอ้โห เจ็บใจไหมล่ะเมืองโอ้ยกูล้มแล้ว ชาวก็รู้ตัวเลยว่าเขาจะตายในไม่ช้า เขาก็เลยด่าตำรวจไม้นอริสไปอย่างโอ้โห เจ็บแสบมากๆแน่นอน ตอนนี้ชาวนั้นก็ไม่ไหวแล้ว ก็โดนตุ๊กตานับร้อยนั้นล้มใส่ เขาก็นึกไอเดียอะไรดีๆออกมา นั่นก็คือการเข้าสิงตุ๊กตาแทนหืมเหลี่ยมจัดนะเมือง เมื่อเขาคิดไอเดียออกปุ๊บ เขาก็เลยดึงเอาตุ๊กตากูดกายมาตัวหนึ่ง เพื่อเริ่มร่ายคาถามนต์ดำวูดู เขาก็สามารถ ย้ายร่างเข้าสิงใส่กุดตุ๊กตากูดกายได้สำเร็จนะครับ ฟ้ามันก็ได้ผ่าลงมาทำร้านของเล่นนั้นระเบิดยับย่อยยี่เลย โอ้โห ทุกอย่างพังหมด แต่นักสืบไมค์นอริสเขาก็ยังมีชีวิตรอดอยู่ ในเช้าวันรุ่งขึ้นก็มีเด็กน้อยน่ารักคนหนึ่ง เขานั้นอยากได้ตุ๊กตากู๊ดกายมากนะครับ เด็กคนนั้นมีชื่อว่าแอนดี้บาร์เรย์ เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันเกิดของแอนดี้นะครับ แม่ของเธอก็ได้ซื้อตุ๊กตากู๊ดกายมาเป็นของขวัญให้แอนดี้ เธอนั้นก็ได้ซื้อตุ๊กตากู๊ดกายมามาในราคาที่ถูกมาก ปกติคนเขาจะขายกันที่สองร้อยเหรียญห้าร้อยเหรียญ แต่เธอได้มาในราคาสามสิบเหรียญเอง โอ้โห มันจะถูกเลยขนาดนั้นวะ ก็เพราะว่าคนที่ขายเขาก็เป็นคนที่จรจัดแล้วก็แอบขโมยมาในคืนวันนั้น อื้อหือเวรนี้ เธอนั้นก็ดีใจมากแล้วก็รีบกลับไปหาแอนดี้เลยนะครับ เมื่อมาถึงบ้าน ตุ๊กตาตรงนี้มันก็ได้แนะนำตัวนะครับ ว่ามันชื่อว่า สวัสดีฉันชื่อชักกี้ แล้วฉันจะเป็นเพื่อนนายตลอดไปนะ แม่ของแอนดี้เธอก็ตลกมากนะครับ แอนดี้ เขาก็ชอบมากตุ๊กตาตัวนี้เป็นตุ๊กตาตัวโปรดที่สุดของเขาเลย แอนดี้ชอบมันมากจนเอาตุ๊กตากู๊ดกายตัวนี้เนี่ยมานอนด้วย ในคืนคืนหนึ่ง ก็ได้มีบางสิ่ง เปิดประตูออกมาช้าๆจากห้องแอนดี้ สิ่งสิ่งนั้นมันวิ่งตรง ตรงไป ทำให้พี่เลี้ยงของแอนดี้ เธอนั้นสงสัย คิดว่าเป็นแอนดี้ออกมาเล่นตอนกลางคืนหรือเปล่า แต่เธอนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่สิ่งสิ่งนั้น มันก็ได้ลากเก้าอี้เข้ามา เรื่อยๆเรื่อยๆทำให้พี่พี่เลี้ยงของเธอนั้นสะดุ้งอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เธอหมดความอดทน จึงออกไปดูด้วยตนเอง เมื่อสำรวจไปเรื่อยๆ เธอนั้นก็ไม่ได้พบใคร พบแต่เก้าอี้ที่วางขวางประตูห้องแอนดี้ ขณะจะออกสำรวจเพิ่ม มันก็มีไฟเปิดขึ้นเอง ทำให้พี่เลี้ยงของแอนดี้เธอนั้นกลัว ก็เลยโทรไปบอกแม่แอนดี้ แต่แม่แอนดี้เธอก็ไม่ได้เชื่อนะครับ คิดว่าพี่เลี้ยงของเธอนั้นล้อเล่นเหมือนประจำ หลังจากจบสนทนาก็ได้มีบางสิ่ง หยิบค้อนไป เธอนั้นก็ไม่ทำความสะอาดเหมือนปกติ แต่ทว่าก็ได้ยินเสียงแปลกๆมาจากกระถางต้นไม้ในบ้านของเธอ เธอจึงค่อยๆไปเปิดออกมา ทันทีที่เปิดก็ไม่พบอะไร เธอก็ตกใจมากแล้วเธอก็พูดว่า เฮ้ย กูเป็นอะไรเนี่ยวันนี้กูทำงานเยอะจนมึนหัวแน่ๆประสาทแดก เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ยค้อนมาจากไหนเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยลื่นมาใช่แล้วครับ พี่เลี้ยงของแอนดี้เธอก็ได้ตกลงมา เธอก็ได้ร่วงลงมาเสียชีวิต เมื่อแม่แอนดี้เธอรู้ข่าวเข้า เธอก็ตกใจมาก พอมีประชาชนฝูงตำรวจฝูงนักพยาบาลนักข่าว มามุงดูอพาร์ตเมนต์ของที่นี่ เธอนั้นก็ได้รีบวิ่งไปหาแอนดี้สุดชีวิตเลยนะครับ เธอก็สบายใจว่าแอนดี้นั้นปลอดภัย แต่แอนดี้เขาก็มาบอกว่า ไอ้ชักกี้ตัวเนี้ยมันทำพี่เลี้ยงของเราตายนะครับแม่ แม่ของแอนดี้เธอก็งงเลยครับ ตำรวจไมค์นอริสเขาก็ได้มาสอบสวนแม่ของแอนดี้นะครับว่า คุณได้อยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่า ทำไมพี่เลี้ยงของคุณถึงตกลงมา โดยไม่มีสาเหตุ ปล่อยให้ลูกของคุณอยู่คนเดียวทำไม แล้วก็ยังถามต่อว่าคุณนั้นโอเคหรือเปล่า แม่ของแอนดี้เขาก็ได้ตอบว่า ฉันกลัวว่าจะเป็นโจรหรือฆาตกรมาบุกบ้าน นี่แหละที่ฉันกลัวที่สุด แอนดี้เขาก็วิ่งมาบอกว่าไอ้ตุ๊กตาชักกี้ตัวเนี้ยเป็นคนทำนะแม่ แม่ของเขาก็ได้บอกว่าเป็นตุ๊กตาจะมาทำอะไรเรื่องแบบนี้ได้หรือไง ได้ไง มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะแอนดี้ เขาก็เดินออกไปแบบเซ็งๆนะครับ แต่แอนดี้ก็รู้ว่าชักกี้นั้นเป็นคนทำทุกอย่าง หลังจากนักสืบไมค์นอริสกับลูกน้องเขาไป แม่ของแอนดี้เธอก็ได้มาล้างหน้าล้างตาปวดหัวจากความเครียดในวันนี้ แต่เธอก็สังเกตว่าลูกของเธอนั้นคุยอยู่กับใครน่ะในห้องคนเดียว เธอก็ประหลาดใจมากนะครับ เพราะบ้านนี้มีก็แค่เธอกับลูก เธอนั้นก็เดินไปแอบฟัง เฮ้ยแอนดี้คุยอะไรกับใครเนี่ยหึเธอก็เปิดประตูเข้าไป เห็นว่าลูกคุยกับไอ้ตุ๊กตาชักกี้ แอนดี้เขาก็ได้บอกแม่นะครับว่าไอ้ชักกี้เนี่ยเป็นคนทำป้าแม็กกี้จริงๆ ทำให้ป้าแม็กกี้นั้นตกลงมาจาก อพาร์ตเมนต์นะครับ แม่ไม่เชื่อผมเหรอ แม่ของเธอตอนนี้ทำได้เพียงแค่ ให้เขานั้นเข้านอน พอส่งแอนดี้เข้านอนเสร็จแล้ว เธอนั้นก็แอบฟังอยู่ เมื่อแอนดี้จะคุยกับชักกี้ แต่ชักกี้มันก็เลี่ยมเกินเนี่ยวิธีของโจรนะ ไอ้ชักกี้มันรู้นะครับว่าแม่ของแอนดี้นั้นแอบอยู่ แอบมองอยู่ตรงประตู มันก็เลย ทำเป็นพากย์เสียงตุ๊กตาปกติไปเป็นฟังก์ชันของมันนะครับ แม่ของเธอก็ได้โล่งใจคิดว่าชักกี้มันก็เป็นแค่ตุ๊กตาตัวหนึ่ง เช้าวันถัดมาแม่ของเขาก็ได้ส่งแอนดี้เข้าเรียนปกตินะครับ แถมเธอยังย้ำว่าไอ้ชักกี้เนี่ยมันเป็นตุ๊กตาปกตินะ ลูกอย่าไปใส่ใจมันมาก แล้วเรื่องเมื่อวานก็อย่าให้มันเข้าไปในจิตใจลูกนะ ก็ปล่อยผ่านมันนะ แล้วก็รักกัน บ๊ายบาย แต่ก็ประหลาดตรงที่ไอ้แอนดี้เนี่ย โอ้โห มันไม่ตั้งใจเรียนเป็นเด็กเกเรไม่ยอมไปเรียนหนังสือ มันก็กับไอ้ชักกี้เนี่ยมันเดินออกมาจากโรงเรียน มันกำลังจะไปไหนสักที่หนึ่งไอ้เวรชักกี้มันสั่งสอนเด็กไม่ดีเลยไอ้เวร แอนดี้กับชักกี้ ไอ้ชักกี้มันก็ได้แอบกระซิบแอนดี้นะครับว่า พามันไปส่งทางนี้หน่อย ที่นี่สักที่หนึ่ง มันกำลังจะไปล้างแค้นใครบางคน แอนดี้ก็ตอบตกลงแล้วพามันไปที่ที่มันต้องการไป เมื่อถึงที่หมายของมัน แอนดี้ก็ได้วางตุ๊กตาลง ตรงเก้าอี้ เมื่อแอนดี้หันหลังมาดู มันก็ไม่อยู่ซะแล้ว มันนั้นวิ่งตรงไปบ้านเล็กๆหลังหนึ่งสักที่หนึ่ง ไอ้ชักกี้มันกำลังทำอะไรบางอย่างที่ชั่วร้ายอยู่นะครับ ใช่แล้วครับ คนที่มันมาล้างแค้นนั้นก็คือเพื่อนของมัน ที่ทรยศมันในตอนแรกของเรื่องครับ เขาคนนั้นก็คือคนที่ทิ้งไอ้ชาวรีเลย์ตอนแรกเรื่อง สุดท้ายมันก็ระเบิดตูมเละเป็นขี้แตกระเบิด แล้วไอ้ไมค์โนริสเนี่ยมันก็ได้มาหาแม่แอนดี้นะครับ เขาก็บอกว่าแอนดี้จะต้องถูกจับข้อหา โอ้โหหลายเรื่องเลย อยู่ใกล้เหตุการณ์เป็นผู้ต้องสงสัยหืมมันทำกับเด็กได้ไง มีสารพัดเรื่องมากๆเลยเกี่ยวกับแอนดี้ นักสืบไมค์โนริสก็ยังสงสัยเกี่ยวกับเรื่องไอ้ตุ๊กตาชักกี้นะครับ ว่าทำไมแอนดี้ถึงพูดถึงมันบ่อยๆ แอนดี้ได้บอกอีกว่าไอ้ชักกี้นี่แหละเป็นคนทำแล้วบอกให้มันพูดต่อหน้าพวกไมค์นอริส แต่มันก็ไม่ยอมพูดนะครับ เมื่อแม่บอกว่า แอนดี้ไม่ได้อยู่กับแม่อีกแล้วนะ ไปอยู่สถานเลี้ยงเด็กที่ทำไม่ดีพฤติกรรมไม่ดี โอ้โห ทั้งสองคนก็ทำใจไม่ได้เลย เมื่อแม่แอนดี้เธอกลับมาถึงบ้าน เธอก็ลองหยิบตุ๊กตาชักกี้มาคุยดูนะครับ แต่มันก็พูดเป็นตามฟังก์ชันของมันฟังก์ชัน ที่เป็นต้องใส่ถ่านถึงจะพูดได้นะ เหมือนตุ๊กตาทั่วไปที่มันจะมีเสียงขึ้นมา ทำให้เธอนั้นจะเป็นบ้าเลยโอ้โห แม่แอนดี้เธอก็ลองเอากล่องมาดูว่ามันใช้งานยังไงตุ๊กตาตัวนี้น่ะ เธอลองเขย่าดูแต่ก็เจอถ่าน เธอก็เริ่มตกใจแล้วเริ่มกังวลแล้ว แล้วเธอก็ลองหาดูโอ้โหมันต้องใช้แบตเตอรี่ถึงจะพูดได้ แล้วไอ้ตุ๊กตาบ้านนั้นมันพูดได้ยังไง เธอก็เริ่มกลัวแล้วก็ประหลาดใจแล้วครับ เธอค่อยๆ เอื้อมมือไปจับ ตุ๊กตาชักกี้ช้าๆแล้วค่อยๆหันหลังมันมา ค่อยๆเปิดดูถ่านมัน ว่ามันมีถ่านอยู่ข้างในตุ๊กตาหรือเปล่า เมื่อเปิดแล้วมันไม่มีถ่านไอ้ชักกี้มันก็หันหัวมาหลอกเธอทำให้เธอนั้นกรี๊ดแตกอือหือเฮ้ยมันพูดได้ยังไงวะ เธอค่อยๆก้มลงไปเพื่อจะไปดูชักกี้ว่ามันยังอยู่หรือเปล่าอยู่ที่เดิมหรือเปล่าเมื่อเธอเปิดดูใต้โซฟา ตุ๊กตาชักกี้นั้นก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ เธอก็ลองเช็คให้แน่ใจดูว่ามันขยับได้อีกหรือเปล่าหรือมันเสียหรือมันอะไรกัน เมื่อแน่ใจแล้วเธอค่อยๆลากมันออกมาช้าๆจากความกลัวเธอเริ่มหงุดหงิดแล้วนะครับว่าทำไมมันพูดขึ้นมาได้แบบนี้เธอก็ได้บอกมันว่าพูดกับกูเดี๋ยวนี้ เฮ้ย มึงพูดกับกูเดี๋ยวนี้นะ โอเค กูจะทำให้มึงพูดให้ได้เลย หลังจากนั้นเธอค่อยๆเดินไปที่เตาผิงแล้วเธอก็หยิบไฟแช็กแถวนั้นมาจุด ไฟเผาเธอก็ได้บอกว่า พูดกับกูเดี๋ยวนี้ไม่งั้นกูโยนมึงลงไปในไฟได้เวน น้อยแกกล้าด่ากูเหรอฮะปล่อยกูลงเดี๋ยวนี้นะไอ้หญิงบ้าตอนนี้ชักกี้นั้นเปิดเผยตัวตนให้แม่แอนดี้นั้นรู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำให้แม่แอนดี้นั้นสติแตกคิดว่าตุ๊กตามีชีวิตได้ไงวะทำให้ไอ้ชักกี้นั้นสามารถหลบหนีไปได้แต่แท้ที่จริงมันกำลังมุ่งหน้าไปหาแอนดี้ ชักกี้มันก็ฉลาดมากมันก็ลงลิฟต์ไปเลยนะครับ ทำให้แม่ของแอนดี้เธอก็ตามไม่ทัน ทำให้แม่ของแอนดี้เธอต้องจำเป็นต้องไปบอกความจริงกับนักสืบไมค์นอริส ว่าชักกี้เนี่ยมันมีตัวตนแล้วมันเป็นคนทำให้พี่เลี้ยงของแอนดี้เนี่ยตกตึกตาย แต่ไมค์นอริสเขาก็ไม่เชื่อนะครับ ถึงแม้เธอจะโชว์แผลให้นักสืบไมค์นอริสดูเขาก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีนะครับ ทำให้แม่แอนดี้เขางอนมากแล้วก็บอกว่าจะไปตามหาชักกี้ด้วยตัวเองไม่ต้องมายุ่งแล้ว แม่ของแอนดี้เธอจึงตัดสินใจเมื่อเธอกำลังออกตามล่าชักกี้เพียงลำพัง เธอก็ได้ไปเจอกับคนขายในตอนแรกแต่เขาเป็นพวกโรคจิตเขาพยายามจะข่มขืนเธอแต่ทว่าไมค์นอริสนั้นก็ได้มาช่วยเธอไว้ก่อน และไมค์นอริสเขาก็ยังซักถามอีกว่าแกรู้เรื่องอะไรกับตุ๊กตาตัวนั้นแต่เขาก็บอกว่าผมไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นอ่ะผมเป็นคนแค่ไปเก็บขยะแถวนั้นแล้วก็เจอตุ๊กตาทำให้ไมค์นอริสก็ปล่อยเขาไป ไมค์นอริสเขาก็เรียกแม่แอนดี้ไปคุยเรื่องชักกี้ที่รถกัน เมื่อพวกเขาขึ้นรถ ไมค์นอริสก็ได้ถามว่าคุณเชื่อจริงๆแล้วว่าไอ้ตุ๊กตามันจะมีชีวิต ถึงแม้แม่แอนดี้จะอธิบายไปยังไง แต่ไมค์นอริสก็ไม่เชื่อ แถมไล่เธอลงจากรถ เขาบอกว่าเขาจะหาข้อมูลเรื่องชาวรีเลย์ด้วยตัวเอง เมื่อเขาถึงออฟฟิศเขาก็ได้เอกสารของชาวรีเลย์พร้อมที่จะกลับไปที่รถ เมื่อเขากำลังเปิดเพลงฟังอย่างสบายใจ มันก็มีบางสิ่งบางอย่างผุดหัวขึ้นมา นั่นก็คือไอ้ชักกี้นั่นเอง ใช่แล้วชักกี้มันก็แอบขึ้นรถไมค์นอริสมา แล้วก็ใช้เชือกเนี่ยรัดคอไมค์นอริส แถมมันยังเยาะเย้ยไมค์นอริสอีกด้วย ตอนนี้ไมค์นอริสมีเพียงแค่ การใช้ skill เอาตัวรอด นั่นก็คือการหยิบบุหรี่ที่เหลืออยู่ เอามาปักใส่หน้าครับไอ้ชักกี้ทำให้มันร้องโอดครวญเจ็บแสบไปทำให้มันนั้นยอมแพ้ไป ไอ้เปรตชักกี้มันก็ไม่ยอมเลิกลาวี มันใช้มีดนั้นแทงเบาะหน้าขึ้นมาเรื่อยๆ โอ้โหโคตรเสียวลุ้นมาก แล้วไมค์นอริสก็ใช้ skill ขั้นเทพกระดกตูดขึ้นมาขับรถ เกือบโดนใครแล้วไหมละมึง กระโดดซ้ายกระโดดขวา แต่ก็ไม่รอดรถคว่ำทั้งคู่ แต่ก็ยังโชคดีนะครับ ที่ไมค์นอริสนั้นไม่ได้เป็นอะไรมาก จังหวะที่ไมค์นอริสเผลอไอ้ชักกี้มันก็กระโดดลงมา แล้วพร้อมที่จะแทง แต่ก็แทงพลาด ไมค์นอริสพยายามค้นหาชักกี้ว่ามันไปทางไหนแล้ว นั่นไงมันตัวเล็กมันก็เลยวิ่งเร็วมาก จังหวะที่ไมค์นอริสเผลอไอ้ชักกี้มันก็โผล่ขึ้นมา แต่มันก็โดนยิงสวนไปนัดหนึ่งทำให้มันจุก แล้วมันก็วิ่งถอยทับไป ทำให้ไมค์นอริสนั้นเขาเชื่อในคำพูดของแม่แอนดี้ว่าไอ้ชักกี้นั้นมันมีตัวตนจริงๆ เขาก็จะไปช่วยแม่แอนดี้อีกแรงหนึ่ง ถัดมาในฝั่งของแม่แอนดี้ เธอกำลังสำรวจสถานที่แปลกๆ ที่มันมีแต่รอยวาดรอยเขียน ใช่แล้ว สถานที่แห่งนี้นั้นบูชาดัมบาร่าหรือเทพแห่งการให้ชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งชาวรีเลนั้นนับถือดัมบาร่ามากๆ ทำให้แม่แอนดี้เธอรู้ว่าชาวรีเลนั้นมีชีวิตใหม่ เพราะว่าเขาสวดต่อดัมบาร่า ไมค์นอริสเขาก็ได้มาขอโทษแม่แอนดี้ และเขาก็เชื่อแล้วว่าชักกี้นั้นมีตัวตน และเขาก็ได้เอารูปภาพของคนหนึ่งมาให้แม่แอนดี้ดู นั่นก็คืออาจารย์ของชาวซีเลตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ เป็นอาจารย์วูดูของเขา แล้วทั้งคู่ก็ได้ออกตามหาเขา ถัดมาคนคนนี้เขามีชื่อว่าจอห์นหรือว่าอาจารย์วูดูของชักกี้ ไม่นานชักกี้มันก็บุกมาบ้านของจอห์น แล้วทำให้จอห์นนั้นตกใจมาก ชักกี้มันก็ได้มาบอกว่า ฉันคิดว่าฉันเป็นตุ๊กตาแล้วไม่มีใครทำอะไรฉันได้ แต่ข้อผิดพลาดมันก็คือ ฉันโดนยิงเมื่อวาน ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ได้ล่ะฮะ ทำให้จอห์นต้องอธิบายชักกี้ว่าจริงเขาอยู่นานเท่าไหร่ ชักกี้ก็จะกลายเป็นคนในร่างตุ๊กตาเท่านั้น ชักกี้ได้ยินแบบนั้นเขาขึ้นขึ้นมาเลย เขาไม่อยากติดอยู่ในร่างตุ๊กตาแล้ว เขาอยากกลับเป็นคน จอห์นแกจะต้องบอกฉันมาว่าวิธีย้ายร่างเข้าสู่คนเนี่ยมันทำยังไง ถ้าแกไม่ยอมบอก ฉันจะฆ่าแก เพราะฉันมีตุ๊กตาของแก ตุ๊กตาวูดูตัวแทน เขาเริ่มทรมานจอนไปอย่างช้าๆทำให้จอนนั้นทนไม่ไหว จึงต้องปริปากพูดออกมา จอนเขาก็ได้บอกว่า วิธีย้ายร่างมันง่ายๆ ก็แค่ใช้คาถาเดิม แต่ทว่าต้องเป็นคนที่แกเปิดเผยตัวตนคนแรกเท่านั้น ถึงจะย้ายร่างเข้าสู่คนที่แกเปิดเผยได้ นั่นก็คือแอนดี้ เมื่อเขารู้แบบนั้นเขาก็แทงจอนทิ้งเพื่อปิดปาก ถัดมาในฝั่งไมค์นอริสกับแม่แอนดี้ พวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงบ้านของจอน แต่ก็รู้ว่าจอนนั้นถูกแทงไปแล้ว แต่เขาก็ยังมีลมหายใจเฮือกสุดท้ายเพื่อบอกความลับ นั่นก็คือการไปช่วยแอนดี้ให้เร็วที่สุด เพราะว่าชักกี้มันรู้แล้วว่าแอนดี้อยู่ที่ไหน พวกคุณต้องรีบไปหาเขาให้เร็วที่สุด เพื่อช่วยเหลือเขา ในฝั่งของแอนดี้เขาก็รู้ตัวแล้วว่าชักกี้นั้นบุกขึ้นมา พร้อมที่จะจัดการเขา เขาก็ได้เตรียมพร้อมที่จะหลบหนีจากไอ้คุกเด็กนี่ เมื่อชักกี้มาถึง เขามั่นใจเลยว่าแอนดี้นั้นคุมโปงอยู่ แต่แท้ที่จริงแล้วแอนดี้นั้นหลบอยู่ใต้เตียง แล้วทำให้ชักกี้นั้นหัวเสีย แอนดี้นั้นหลบหนีชักกี้มาได้ แล้วก็มีอาวุธประจำตัว นั่นก็คือมีดเล่มหนึ่ง หลังจากนั้นผู้คุมก็ได้มาเจอตัวแอนดี้ เขาก็เลยจะจับแอนดี้กลับไปในห้องเดิม แต่ทว่ามันก็มีบางสิ่งหยิบมีดไป แล้วพร้อมที่จะจัดการทั้งสอง แต่คนที่โดนก่อนก็คือผู้คุม กี้มันก็วิ่งมาใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าครอบหัว แล้วก็ช็อตผู้คุมอย่างโหดเหี้ยม แล้วเขาก็โดนไหม้กลายเป็นขนมปังปิ้งที่น่าอร่อยใส่แยมสตรอเบอรี่ ว่าแต่ฟ้ากูพักในนี้ มาในฝั่งของไมค์นอริสกับแม่แอนดี้ พวกเขาก็รู้เลยว่าแอนดี้นั้นไม่ได้อยู่ที่นี่ เพราะเพื่อนเขาบอก เพื่อนเขาบอกว่าแอนดี้นั้นไปที่อพาร์ตเมนต์ เมื่อทั้งสองคนได้รู้แบบนั้นก็รีบมุ่งหน้าไปช่วยแอนดี้อีกแรงหนึ่ง ถัดมาในฝั่งของแอนดี้เขาก็ได้ล็อกประตู แล้วก็พยายามหาสิ่งของเพื่อกันประตูไม่ให้ชักกี้มันบุกเข้ามา แล้วเขาก็ยังแอบปิดประตูล็อกในห้องอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็แอบอยู่ในตู้เสื้อผ้า ด้วยความหวาดกลัว แต่เขาก็ต้องสู้ให้ได้ เพราะว่าถ้าไม่สู้เราก็ต้องตาย เขายังมีไม้เบสบอลไว้เป็นอาวุธป้องกันตัวอีก มันก็ได้มีบางสิ่งลงมาทางปล่องไฟ นั่นก็คือชักกี้นั่นเอง แหมลงมาอย่างเท่แต่เสือกล่มนะมึงของแอนดี้เขาก็รู้แล้วนะครับว่าไอ้ชักกี้นั้นมันเลียนแบบซันตาคลอสแล้วก็เดินมาแบบดุดันไม่เกรงใจใครก็ได้เกิดการปะทะระหว่างชักกี้กับแอนดี้ แต่คนที่วิ่งหนีนั่นก็คือแอนดี้ เพราะว่าไอ้ชักกี้มันตัวเล็กจนตีไม่ถึง หลังจากนั้นไม่นานแอนดี้ก็งงว่าชักกี้มันไปไหนแล้ว เพราะว่าวิ่งหนีไม่ได้มองมันทำให้แอนดี้นั้นงง แล้วก็เริ่มกังวล แต่แอนดี้ก็พลาดท่าโดนชักกี้ตีหัวจนสลบไป มันก็ถึงตาของชักกี้ที่จะย้ายร่างพร้อมเข้าสู่ร่างแอนดี้อย่างสมบูรณ์ ในเวลาเดียวกันแม่แอนดี้กับไมค์นอริสพวกเขาก็มาถึงแล้ว ในฝั่งของชักกี้มันก็เริ่มได้เวทมนต์ทำให้เมฆมันครึ้มทั่วเมือง ชักกี้มันก็ได้เริ่มขอพลัง ต่อดัมบาร่า สายฟ้ามันก็เริ่มผ่าโหมกระหน่ำลงมาทำให้ไมค์นอริสกับแม่แอนดี้รู้แล้ว พวกเขาก็เลยสับตีนแตกขึ้นไปช่วยแอนดี้บนห้อง แต่ชักกี้มันก็เกือบทำสำเร็จแล้ว แต่แม่แอนดี้ก็มาขัดขวางชักกี้ไว้ได้ทันเวลา แต่ชักกี้นี่มันก็ฤทธิ์เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ด้วยความที่มันเป็นตุ๊กตาตัวเล็ก มันก็วิ่งเร็วของมันน่ะ ฟันไปที่ขาไมค์นอริสทำให้เขาเจ็บมาก ไมค์นอริสก็ได้ทำแผลแล้วก็ออกตามล่าชักกี้เพียงลำพัง ปล่อยให้แม่แอนดี้กับแอนดี้นั้นดูแลกันเอง ด้วยความซื่อบื้อของไมค์นอริสทำให้เขาโดนพลาดท่าโดนชักกี้จัดการ น็อกไปที่หัวอีกรอบหนึ่งทำให้เขาสลบ คราวนี้แกไม่รอดของจริงแน่ จังหวะที่ชักกี้จะซ้ำไมค์นอริสก็ได้มีกระสุนปืนยิงมาจากแม่แอนดี้ทำให้ชักกี้นั้นกระเด็นไปเลย แต่มันก็ไม่ตายง่ายๆมันลุกขึ้นมาวิ่งไล่ล่าแม่แอนดี้เธอก็ต้องถอยทัพหนีไปก่อนนะครับ มันก็ได้เกิดการกัดกันอีกแล้ว แต่คราวนี้แม่แอนดี้รู้ไตแล้ว มันก็เลยโดนขังไว้ในปล่องไฟทำให้มันนั้นติดกับ เธอนั้นปิดฝาขังชักกี้ไว้ แล้วเธอก็พยายามกันไว้ให้ดีที่สุด เพราะว่าไอ้ชักกี้นี่มันทำลายมันคลั่งมากตอนนี้มันบ้าคลั่งมันต้องการจะออก เธอพยายามจะหยิบไม้ขีดไฟ เธอก็เรียกให้แอนดี้มาช่วยแม่หน่อยสิเร็วๆ แม่จะโดนชักกี้มันจัดการอยู่แล้วเนี่ยมันคลั่งอยู่ข้างหลังแม่เนี่ยทำให้แอนดี้ได้สติแล้วก็มาช่วยแม่ แอนดี้ก็ได้จุดไฟ พร้อมที่จะเผาชักกี้ ใช่แล้ว ชักกี้ก็โดนเผาทั้งเป็น มันก็ได้วิ่งออกมาพร้อมที่จะทำร้ายทุกคน แต่ตอนนี้มันมองไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเพราะมันโดนเผา สักพักมึง มันก็ได้ดับลงไป ทุกคนก็คิดว่ามันตายไปแล้วจริงๆ ก็ได้มาช่วยไมค์นอริสจากการต่อสู้เมื่อสักกี้ แต่ทว่าไอ้ชักกี้มันไม่ได้ตายง่ายๆล่ะสิ มันหายไปแล้ว แอนดี้เขาวิ่งจะไปบอกไมค์นอริสกับแม่ แต่ก็ดันสะดุดกับขาของใครบางคน มันจะใครอีกล่ะ นั่นก็คือชักกี้ในร่างคนเหล็ก อือหือมันโคตรเท่เลย มันพร้อมค่อยๆเดินอย่างใจเย็น พร้อมจะเสียบแอนดี้ แม่ของเธอก็พยายามจะปิดประตูให้แอนดี้หนีไป แต่มันก็วิ่งเร็วเหลือเกิน พร้อมที่จะไปเข้าประตูอื่น แถมเมื่อเธอกันประตู มันก็ไล่ทิ่มเรื่อยๆ ทำให้เธอนั้นไม่กล้ากันอีกแล้ว มันก็เลยทำให้ชักกี้มันเข้ามาหาพวกเธอได้ แต่ก็ยังดีที่แม่แอนดี้นั้นมีปืนแล้วก็ยิงไปใส่มัน แต่มันไม่เป็นไรเลย แถมยังเดินมาหาเธอ นัดที่สามนี้หัวมันกลิ้งเป็นลูกขนุน แต่มันก็ยังเดินได้อยู่บ้าไปแล้ว เธอยิงไปทุกจุดของมัน แต่มันก็ยังคงทน นี่มึงบ้าไปแล้วมึงเหล็กแล้วเนี่ย ต่อให้ยิงขายิงอะไรก็ตาม แต่จิตใจมันสู้ มันพยายามจะคลานมาหาเธอ กูนี่อึ้งจริงๆ นี่มึงเป็นทำมาจากพลาสติกหรือมาทำมาจากเหล็กไทเทเนียมเนี่ยไอ้ควายเผือกเอ้ยดอกนี่ นี่กูยิงไปนัดที่ห้านะ มึงจะเป็นคนเหล็กขนาดไหนขนาดนั้น เมื่อเหตุการณ์ทั้งหมดจบลง เพื่อนของไอ้ไมค์นอริสเนี่ยมันก็ไม่เชื่อนะ ว่าไอ้ชักกี้นั้นมันมีตัวตน ใช่แล้วมันก็ทำเสียเรื่อง มันหยิบเอาหัวชักกี้มาโยนเล่น แถมตบหัวมันอีก ทำให้ชักกี้มันหัวร้อน โผล่ขึ้นมาบีบคอ ทุกคนก็ตกใจเลยว่าเฮ้ยมึงมีชีวิตอยู่อีกเหรอ ยิงไปตั้งห้านัดแล้ว ยังไม่ตายอีก ทำให้ไมค์นอริสต้องยิงด้วยความแม่นยำขนาดไหน เป็นมือปืนมหากาพย์แล้วมึง มันพยายามเกาะผ้าม่านเพื่อยืนขึ้นมา พร้อมที่จะไฟกับทุกคน แต่ไมค์นอริสก็ยิงกระสุนอัดมันหนึ่งนัด กระเด็นติดกำแพง คราวนี้ชักกี้มันก็ได้ตายลงจริงๆแล้ว ในที่สุดทุกคนก็ไม่ต้องมาเสียวอีกแล้ว และเรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Santapearl ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขและเป็นวันที่ดีนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ